หาเลข เอ้ย หาธูปท้าวเวสสุวรรณไม่เจอเช่ามา กะว่าจะมาไหว้ เป็นคลิปที่สอง หาไม่เจอ เมื่อกี้ที่ไหว้หลวงปู่ทวดน่ะ ใช้ธูปของไอ้ไข่ ส่วนธูปของท้าวเวสสุวรรณ และองค์ท้าวเวสสุวรรณเช่ามา แล้วก็ธูปก็เช่ามาของท้าวเวสสุวรรณหาไม่เจอ เลขที่ชอบงวดนี้มีหลายหางนะคะ ส่วนเลขธูปเลขปิงปองก็ดูเอาตามคลิปเลยค่ะ เมื่อคลิปเมื่อวันที่ 20อะ แต่มันเป็นคลิปของงวดวันที่ 31 กรกฎาคม 66 คือ 31 เดือน 7 66 ส่วนเลขที่ชอบมีหลายหาง แต่เข้าอยู่นะคะ มีเลขที่ชอบอะค่ะ มันอาจจะมากกว่านั้น แต่เอาเฉพาะที่ชอบ ที่ชอบมี 74 75 24 25 84 85 และ 60 61 30 31 20 21 ชอบเลขนี้ ส่วนเลขฝันก็ตาดอนฝันเห็นควาย 4-5 ตัว แล้วก็มาเจอหลุม หลุมขุดไปเจอปลาหมอ1ตัว แล้วพอขุดลึกๆลงไปก็เจอหมาจิ้งจอกอีก1ตัว ส่วนเลขปิงปองที่จับเมื่อวันที่ 20 เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 66 หรือวันที่ 20 เดือน 7 66 ได้เลขปิงปองคือเลข 4 6 1 และ 0 5 และก็เลขธูปได้ 0 0 2 ส่วนเลขธูปของหลวงปู่ทวดก็ตามคลิปเลยค่ะ แล้วจะทำเลขธูปอีกรอบหนึ่งมันหาย ก็เอาไว้งวดหน้านะ งวดที่แล้วที่จุดธูปดอกแรกไม่ติดอะ แล้วมาจุดดอกที่สองก็ยังเข้า 92 แต่เป็น 62 และนี่หาธูปไม่เจอท่านก็คงให้ ธูปสองคลิปนี่ละมั้งคะ เพราะว่า คลิปนี้ หลวงพ่อทวด ที่แก้บนน่ะเลขธูป199เลขไทย1กับ7ตัวเดียวกันเลข6กับ9ตัวเดียวกันแต่ถ้าเป็นหน่อย1คือ1 7คือ7 6คือ6ส่วนเลขไทยจะอย่างนี้30งวดเข้า25งวด รวมทั้งหมดเข้า25งวด25 26งวดถ้ารวมตัว1เป็น7 6เป็น9ด้วย26งวด แต่ถ้าแบบเอาธรรมดา1เป็น1 6เป็น6 9เป็น9ไม่ต้องกลับ ก็30งวดก็เข้า24งวด เลขปิงปองก็ ที่วันที่20นะ มันจะออกวันที่มันจะออกวันที่31กรกฎาคมจะออกวันที่31กรกฎาคม66คือ31เดือน7 66ก็เป็นเลข ปิงปอง461และ05ธูป001ส่วนของ หลวงปู่เคลือบก็ เลขธูป199งวดนี้ คลิปแค่นี้เอาไว้งวดหน้านะคะ เฮงเฮงปังปัง กดไลค์กดแชร์บ้างนะคะตั้งแต่ทำคลิปยังไม่ได้บอกกดไลค์กดแชร์ให้บ้างนะคะ จะได้มีกำลังใจทำเลขเข้าดีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เป็นลูกช้างก็พูดเพี้ยนๆนิดแต่จำได้หมด เป็นลูกช้างหัวหมูก็เล่าเขา คลิปนี้จบแค่นี้เอาไว้งวดหน้างวดวันที่16สิงหา66นะคะเฮงเฮงปังปังรวยรวย ทุกๆคน คนไหนที่กดไลค์กดแชร์ขอให้รวยรวยถูกรางวัลที่1นะคะเย้ สวัสดีค่ะ